อันหนึ่งสองเริ่มเอาเริ่ม
เอาครับ
เอาละ
ผมมาตัดผมวันนี้ลูกเทวดาตัดผมให้ครับ
หลัง
มันตัดแบบไหนผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ผมก็รอสอนรามครับดูการทำของมันดูมันทำด้วยครับ และมันจับหูอีกครับ
ข้างๆมาดูข้างๆครับ
ดูข้างๆอ่ะข้างๆสีข้างมีทำอะไรก็ทำครับ ผมไม่ว่าครับอยากทำอะไรอะไรก็ทำไป งอขาว งอขน
เองครับ
นกกระเทศแล้วแต่มันจะทำครับลูกเทวดา เอาที่เธอสบายใจอ่ะ กินเหล้าต้องกินเยอะๆกินเยอะๆไม่ใช่ไอ้จาง
เรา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 ถามเนี่ยจะไปลงจะไปลงรถยังไงเอาเราเราเราคือไปตกรถ
ว่ามาครับ มา โอ้ ผมตกรถนิดหน่อยครับ
เอาไปตกยังไงไปไปแนวไหน
เออ ตกผมตกตรงอ่าผมไปขี้ไปเยี่ยวไปขี้อะไรออกมา มันก็ไม่เห็นรถ ผมนี่ไม่เห็นรถครับผมก็เดินโงไปโงมาผมมีเงินหกสิบบาทผมก็ซื้อเหล้าขาวมากิน ขวดเล็กครับ มันก็รับผมลูกชายในเวลาก็มารับผมครับเพราะผมคนไอดอลครับ ดังที่สุดในโลก นี่แหละจางสิบสี่ล้านครับผมไม่เคยกลัวใครในโลกนี้
เที่ยว
ห้าหนึ่งก็วัดมาแล้ว แชร์เชื่อได้หมดครับอ่าผมเชื่อเชื่อได้หมดอ่าตะบันแสนตะวันอะไรใครมันอะไรครับใครต้องการไหมไทยเทวันอย่ามาผมก็
เดี๋ยวมา
มาเลยเนี่ยจ้างสิบสี่ล้านไปเลยครับ
เอาแค่นี้ละ